สวัสดีครับ ผมบีมเพชรยนต์นะครับ สวัสดีคนรักรถ Used Car Team นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ บริษัทอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรี กรุงเทพนะฮะวันนี้ผมมี กระบะนะครับสองคันมานำเสนอนะฮะ คันหนึ่งสี่ประตู คันหนึ่งเป็น cab นะครับ สายซิ่งนะฮะ ดูไว้เลยนะฮะ เนี่ยผมพาชมรอบๆคันดูก่อนนะครับผม สีขาวเป็น สี่ ประตูนะครับ cab four นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับล้อ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ Space Cab ปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับ ล้อ ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ ขอบสีทองนะฮะสวยๆ เงาๆ กันเลย นะฮะ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อน นะครับ สายซิ่งไม่ควรพลาดนะครับสองคันนี้ นะฮะ หากันมากนะครับในในท้องตลาดตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวมาเจาะลึกในรายละเอียดกันเลยนะครับ ถ่ายแบบเร็วๆกันเลย นะฮะ โอเค เพชรยนต์คันรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ อ่ะมาที่คันแรกก่อนเลยนะครับสี่ประตู นะฮะคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า S นะครับ เป็นตัว standard ของ Isuzu นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ป้ายแดงนะครับจะอยู่ที่ราคาประมาณ หกแสน กว่าบาทนะฮะแต่เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัว S เป็นตัว standard นะครับ เดิมๆนะครับ วัยรุ่นบอกเอาไว้ต่อยอดนะฮะ ใส่นู่นใส่นี่นะครับ Defi มาได้นะครับ standard เลย นะครับ ดันลงดันลางนะครับก็มานะฮะ สำหรับสายซิ่งนะครับ คันนี้เป็นตัว standard นะครับ ภายในสีเบจนะฮะ ดูกว้างขวางนะครับ กระจกขึ้นลงนะครับ เป็นไฟฟ้านะฮะ ล็อกไฟฟ้านะครับ ล็อกกระจกไฟฟ้า นะครับ ภายในเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์นะฮะ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียง สองหมื่นหนึ่งพัน เศษเท่านั้นเอง นะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีด นะฮะ อันนี้มีแอร์แบ็กมาให้ สอง ใบนะครับ ฝั่งคนขับกับฝั่งคนนั่งนะครับ วิทยุนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลย แอร์ปรับ manual นะครับ เดิมๆครับไม่มีอะไรมากมายนะฮะเอาไปไว้ต่อยอดกันนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับ ตอนหลังนะครับสะอาดสะอ้าน นะฮะ รถเดิมๆนะครับผม เดิมๆเลยนะฮะ กระบะไม่เคยบรรทุกหนักอยู่แล้วนะครับผม ได้แม็กไลเนอร์จาก Isuzu แท้นะครับ ดูความเดิมครับ ที่สำคัญนะฮะได้ล้อใหญ่มาด้วย นะครับล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ให้มาเต็มๆเลยนะครับ พร้อมกับยางนะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับ ยางเหลือๆล้นๆสวยสุดในรุ่น นะครับ มือจับเป็น standard ทั่วไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับตัว S นะครับ ไม่มีอะไรมาให้มากมายนะฮะ เน้นใช้งานนะครับ แล้วก็ต่อยอดกันนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับ เอาใจวัยรุ่นกันเลยนะครับ cab four คันนี้ นะครับ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง แปด สอง แปด นะครับ อ่ะมาอีกคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Space Cab Isuzu นะครับ หนึ่งจุดเก้า เช่นกัน นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม อ่า ได้ล้อ ที อี สามเจ็ด มาให้ด้วยนะครับ ยางขนาด สอง สาม ห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับ ข้างหน้าก็จะดึงๆหน่อย นะครับ ได้ฝาครอบ Brembo มาด้วย นะครับ ช่วงล่างเดิมๆนะฮะเอามาดูภายในกัน ภายในเป็นสีดำนะครับ สีดำเกียร์หก speed นะครับ เหมือนกันครับ เช่นกันตัวนี้ สภาพภายในเดิมๆนะครับ เน้นต่อยอดกันเอาเอง นะฮะ มีแบ็กมาให้นะครับ ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับ วิทยุเดิมนะครับ ปรับเปลี่ยนปรับแต่งกันได้นะครับ เกียร์หก speed แอร์ปรับ manual นะครับ คันนี้มีกระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะครับ ตาม standard ของ Isuzu นะครับ cab เปิดได้ นะครับ สวยๆเดิมๆเลย นะฮะ มีเบาะให้นั่งนะครับ แล้วก็หรือจะเก็บไว้วางของก็ได้นะครับ เดิมๆนะฮะ ดูชมท้ายกันนะครับ สีเดิมทั้งคันครับ สีเท่ากันหมดเลยนะครับ ไม่เคยทำสี นะครับ มีสัญลักษณ์ Vogue ที อี สามเจ็ด มาให้ด้วย นะครับ เดิมๆเลย สวยงามมากนะครับคันนี้ นะ คันนี้นะครับ ป้ายแดง อยู่ที่ราคาประมาณ ห้าแสน กว่านะครับ ห้าแสน ปลายๆเลยถึง หกแสน นะครับผมเพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า ทั้ง สอง คันนะครับผม สนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง แปด สอง แปด นะครับ หรือจะทักข้อความนะครับในความเห็นข้างล่างนะฮะในช่องนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามกด Subscribe กดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ ในช่องคนรักรถยูสคาทีมไว้ด้วยนะครับผม นะฮะสวยใสจริงๆนะครับสองคันนี้ คันต่อไปนะครับ ผมจะเอาคันไหนมารีวิวนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไว้แค่นี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ